มารีวิวห้องพักครับ ที่พักอยู่เกาะเสม็ดครับ Tom Resort and Restaurant ครับ ของป้าทม ลุงยะครับ แล้วก็ลุงมอน พี่น้องเพิ่นครับ ซึ่งเป็นญาติผู้ใหญ่ของน้องชายครับ เบ้น บ้านสวน มื้อนี้ผมมีโอกาสครับ เลาะอีหลีชาแนล มีโอกาสได้มากับน้องครับ นี่ครับ อาหารเช้าๆ สำหรับแขกที่มาพัก ก็สิเป็นอาหารเช้า คนต่างชาติก็กินได้ ตอนนี้มาเบิ่งห้องน้ำครับ แล้วก็ห้องพักครับ ห้องพักนี้มีอยู่ประมาณเจ็ดสิบห้องครับตอนนี้ แต่ก่อนนี่เพิ่นเฮ็ดมาแต่บุกเบิกตั้งแต่รุ่นกระต๊อบพู้นเด้ครับ รุ่นกระต๊อบมุงหลังคาไผ่หญ้าพู้นเด้ เฮ็ดมาตั้งแต่รุ่นรุ่นทวดเพิ่น จนตอนนี้เป็นอ่าห้องพักแบบสวยงามครับ อ่าดูดีมีสไตล์ ทั้งด้านหน้าทั้งหน้าร้านก็มีร้านอาหารครับ หน้าที่ร้านหน้าที่พักก็เป็นอ่าร้านอาหารแล้วก็ติดกับทะเลครับ ติดชายหาดเลย หาดทรายขาวๆครับ ส่วนทางหลังครับ หลังทางหลังห้องพักก็สิเป็นภูเขาครับ ทางหลังนี่เป็นวิวภูเขาเลย อันนี้เป็นซอยน้อยๆครับ ซอยน้อยๆก็ออกไปสอดทะเลได้คือกัน นี่เรามาเบิ่ง นี่เป็นอ่าห้องพักครับที่เราพักกันเมื่อคืนนี่ นี่แหละครับ อ่าร่มรื่นดี ตอนนี้เราก็สิย่างไปทางหน้าเนาะ ย่างจากห้องพักไปทางหน้า นี่ครับ กระเป๋าไผก็บ่รู้ครับมาวางไว้นี่ หรือว่าจะเป็นกระเป๋าเบ้นก็บ่จัก นี่ครับน้องชายครับ เบ้นบ้านสวน ซึ่งเพิ่นนับถือเป็นญาติผู้ใหญ่ นับถือกันมาเป็นสิบสิบปีแล้วครับ กับนี่ครับลุงม่อนครับ ร้านนี้ก็เป็นมินิมาร์ทของเพิ่นเองครับ ของทางอ่านี่ครับ นี่ป้าทมครับป้าทมเฮ็ดพิซซ่านี่โหที่หนึ่งเลยครับ พิซซ่าก็มีหลายหน้าให้เลือกให้ได้ทานกัน นี่มินิมาร์ทก็มีของครบครันครับ ว่าจะเป็นอ่าของใช้ของสอยรองเท้า เสื้อผ้าหน้าแพรผ้าซิ่นก็มีตอนชุดว่ายน้ำนี่ขาดบ่ได้เนาะชายหาดนี่ขาดบ่ได้เลยเล่นน้ำทะเล นี่ใจดีครับ ใจดีครับป้าทมเพิ่นมาเที่ยวอุบลเรื่อยอยู่ถ้าเพิ่นมีเวลาว่างไปมาหาสู่กันเนาะ นี่ครับป้าทมเฮ็ดพิซซ่านี่ โอ้จนมีชื่อครับ มีชื่อในเกาะเสม็ดเลย นี่เป็นข้าวต้มครับซดกันไปแล้วกับเป๋งเสงมื้อเช้าข้าวต้มกับกาแฟนี่ไข่ดาว อ่า นี่ซูมเบิ่ง ใกล้ๆนี่ก็เป็น อ่า รางวัลที่เพิ่นได้รับ นี่ครับ ว่าสิเป็นเรื่องเพชรพิซซ่าเฮ็ด อ่า กับข้าวกับน้ำ ว่าสิเป็นซีฟู้ด อาหารอีสาน อาหารไทย อาหารเมืองนอกได้เบิดครับ นี่ป้าทม ก็สิเป็นรุ่นรุ่นพ่อรุ่นแม่เพิ่นครับ ปลาร้าครับ ปลาร้าเพิ่นใช้ของหม่ำครับอยู่นี่ใส่ปลาร้าหม่ำ ตำบักหุ่ง มีมีพี่เบียร์เฮานี่นี่พี่เบียร์ตำแซ่บครับว่าสิเป็นอ่าตำไทยตำลาวปูปลาร้า ได้กินแล้วครับเมื่อคืนนี้แซ่บ บ่ต้องห่วงเลย กับข้าวกับน้ำอยู่นี่มีครบเบิดอ้าวเบนไปไสนี่ เบนออกมามาตากแดด มามารับไออุ่นของแสงแดดอ้าวนี่ก็สิเป็นเรือครับเรือของพี่โตครับพี่โตเป็นลูกเขยของเพิ่น เรือนี่สามารถ อ่าพาแขกออกไปอ่าตกหมึกตกปลาได้ แล้วแต่แขกอยากไปไสจัดให้ครับนี่เบน เบนกับเปงเสงหม้องนี้ก็สิเป็นหม้องท่าอ่าเทียบเรือสปีดโบ๊ทเรือเร็วที่ข้ามมาจากบ้านเพ ซึ่งจะมาพักอยู่นี่หม้องนี้ครับสะพานย่าง ย่างมาทางร้าน นี่เป็นบรรยากาศ อ่าหน้า หน้าร้านอาหาร หน้าร้านอาหารนี่ หาดทราย ขาวๆครับหาดทรายขาวๆมองลงไป สีสวยงามครับสีของน้ำนี่ นี่คลื่นซัดเข้ามา นอนฟังเสียงคลื่นที่อยู่เปนี่ เบิดมื้อเบิดเว็นก็ มีความสุขดีครับสำหรับแขกที่มาพัก มาเด้อครับหม้องนี้ละ เกาะเสม็ด อยู่ อ่าววงเดือนเนาะแถบนี้เพิ่นเอิ้นอ่าววงเดือนครับหาดทรายขาวๆ คลื่นซัด นอนฟัง นี่ครับพักผ่อนหย่อนใจมื้อวันหยุดครับผม